ไหนดูซิกี่เม็ดฮะ เม็ดเดียว แวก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 มีเม็ดเดียวเองเหรอเพชรเยอะมากปาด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 ชีวิตนี้ไม่เคยเจอก้อนเพชรมันทำไมมันเยอะจังเลยอ่ะเออมันเยอะมันดีแล้วล่ะแต่ว่า ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะ ผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด 1.19 กันต่อนั่นเองฮะ คลิปนี้ทำอะไรในคลิปนี้ฮะ เราจะมาขุดเหมืองกันนะ ด้วยที่ขุด Fortune 3 นะฮะ ซึ่งตอนนี้ฮะที่ขุด Fortune 3 เนี่ยฮะ เราเจอ NPC เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้แลกโอเคป่ะฮะ ซึ่งตอนนี้ฮะเรายังขาดกระดาษอีกสักนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งนะฮะ เนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่ากระดาษพอหรือเปล่า เดี๋ยวขอไปเก็บกระดาษเพิ่มเติมแป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะ เวลาผมพูดคำว่า NPC จงเข้าใจว่ามันคือ Villager โอเคป่ะฮะ คือผมผู้เล่นเก่าแก่ดังนั้น คือเราก็จะติดปากคำว่า NPC อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอ้ sugar cane มันช่างเป็นอะไรที่ดีเสียเหลือเกิน เอาจริงนะฮะ เดี๋ยวอนาคตเนี่ยฮะเราก็ต้องทำฟาร์ม sugar cane เนี่ยให้ใหญ่กว่านี้แหละ แต่ว่าแบบตอนเนี้ยก็แบบชั่วคราวไปก่อนละกันนะฮะ มาดูกันสิฮะว่า Fortune เนี่ยฮะเราจะได้กันหรือเปล่าภายในคลิปนี้นะฮะ เดี๋ยวเราเอาไอ้นั่นไปด้วย เอาอะไรนะ เอา Anvil ใช่ฮะ เรายังไม่มี Anvil เลยขอทำ Anvil แป๊บหนึ่งนะ Anvil เนี่ยทำยังไงเนาะ เรามีเหล็กพอไหม โอเค Anvil มันต้องใช้เหล็กเยอะเหมือนกันนะตึงตึงตึงใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นเราต้องโอ้นี่ไงฮะเราก็ทำแบบนี้ <laughs> Anvil thank you เย่ได้ Anvil แล้วที่ขุดใช่ใช่ใช่เราต้องการที่ขุดนี่ที่ขุดเรามีอยู่แล้วโอเคอันนี้เป็น enchant มันมาได้ไงนะผมลืมอ๋อมันมาจากใต้ดินอ๋อกำลังงงว่าแบบเอ๊ะ enchant มาจากไหนและตรงนี้เห็นป่ะฮะผมไม่ได้ทำทางเดินเพิ่มเติมไปเรียบร้อยแล้วฮะซึ่งมันก็ดูดีเพิ่มเติมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะเพิ่งทำทางเดินแบบลวกๆกันนะฮะก็ทางเดินอาจจะเบี้ยวๆบูดๆนิดนึงแน่นอนฮะมันมีความเป็นธรรมชาตินะฮะก็ เข้าใจไหมฮะทางเดินเนี่ยฮะมันไม่ควรจะตรงดังนั้นมันก็ควรจะแบบมีไซโค้งอะไรนิดๆหน่อยๆนะฮะแต่ไม่ต้องเบี้ยวมากนะมันน่าเกลียด <laughs> โอเคฮะเอาเป็นว่าเนี่ยเดี๋ยวรอตกแต่งเพิ่มเติมหน่อยละกันฮะด้านซ้ายตรงเนี้ยเห็นป่ะฮะมันเป็นพื้นที่ที่สวยงามนะขออนุญาตนะฮะนี่ฮะด้านซ้ายตรงนี้เห็นป่ะฮะดู เห็นป่ะถ้าเกิดสมมติเราเคลียร์ต้นไม้ออกสักนิดนึงนะวิวทิวทัศน์ของเราเนี่ยจะสวยงามมากเลยแหละแล้วข้างบนตรงนู้นเห็นป่ะฮะมันเป็นเขาเรียกว่าแบบเราก็สามารถทำทางเดินตรงนั้นได้เหมือนกันคือเหมือนแบบเป็นทางเดินควบคู่กันไปอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเอ้ยมันดูดีมีออร่าใครไม่เข้าใจไม่เป็นไรฮะดูไปเรื่อยๆฮะซีรีส์นี้ถ้ามีโอกาสก็คงได้ตกแต่งธรรมชาติเลยฮะผมเป็นคนชอบธรรมชาตินะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยฮะคือเราต้องเคลียร์ต้นไม้ก่อนเพราะอะไรฮะคือต้นไม้มันรกมากเลยเข้าใจไหมฮะเราเคลียร์ต้นไม้ไปก่อนเราทำทางเดินให้เรียบร้อยเราค่อยปลูกต้นไม้กันอีกรอบหนึ่งอันนี้เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะถ้าเกิดใครที่แบบชอบธรรมชาติแต่ว่าธรรมชาติที่ Minecraft ให้มาดูสิฮะโอ้โหต้นไม้มันแบบเนี่ยมันเป็นต้นไม้สูงๆแบบเนี้ยแล้วต้นไม้มันก็ชนกันไปชนกันมาน่าเกลียดนะฮะแต่ว่าที่น่าเกลียดกว่าเนี่ยคือทางเดินตรงนี้นะฮะอย่าเพิ่งชื่นชมผมนะว่าทางเดินผมสวยงามมาก <laughs> เอาเดินหน้าอย่างน้อยก็แบบมันทำให้เราเดินทางได้สะดวกสบายใช่ไหมป่ะเนี่ยงั้นเราต้องมานั่งเดินตึกขึ้นแบบเนี้ยลำบากมากแมวแมวแมว นะผมเข้าใจว่าทางเดินเนี่ยฮะมันเป็นสถาปัตยกรรมที่ดีมากเลยนะประชดนะฮะประชดเอาหน้าอย่าเพิ่งชื่นชมผมนะเดี๋ยวผมสำนึกไม่ทันโอเค เรามาตรงนี้แป๊บหนึ่งนะฮะเรา แป๊บหนึ่งนะเรามี crafting table แป๊บหนึ่งนะฮะขอ crafting table ตรง crafting table อยู่ไหนนะ โอเคฮะ crafting table อยู่ตรงนี้ ขอทำกระดาษนิดนึงนะฮะกระดาษเราจะพอไหมอ่ะ emerald มันจะพอไหมอ่ะน่าจะพอแหละมั้งนะฮะขอร้องเถอะ please ขอ กระดาษลดราคาด้วยเฮ้ยได้ไหมได้ไหม <laughs> โอเคเห็นป่ะฮะเขาลดราคาให้เราแล้วจาก34เหลือ30แล้วเราก็มีพอดีเลยดังนั้นฮะไปไปไปจิ๊บจิ๊บนะฮะแล้วก็หนังสือเล่มหนึ่งแบบนี้ <laughs> Fortune 3ตัวปึก ได้ fortune แล้วยังไงกับชีวิตต่อฮะเดี๋ยวในคลิปนี้นะฮะเราจะไปขุด diamond ที่เราได้เก็บเอาไว้นะฮะถ้ายังจำกันได้ฮะย้อนกลับไปเยอะๆเลยนะฮะผมได้ save พิกัดเอาไว้จำได้ไหมฮะจำไม่ได้นะสิฮะมาขอ ไอ้นี่แป๊บหนึ่งฮะ fortune นะฮะปึ๊บโอ้ที่ขุด fortune จ๋า I love you so much I love you Happy New Year แล้วดูดิโหทางเดินมันไกลแสนไกลนะ ทำไมเราไม่ทำทาง Nether เนาะใช่ป่ะ เวลาเดินทางหมู่บ้านตรงนี้เนี่ยโอ้โหสุดแสนจะขี้เกียจมากๆเลยทำไมเราไม่ทำทาง Nether นั่นสิฮะเดี๋ยวสักวันฮะสักวัน <laughs> เดี๋ยวสักวันเราจะทำทาง Nether ฮะเพื่อที่ว่าเราจะได้แบบเดินได้อย่างสะดวกสบายเอ๊ะแล้วเราจะทำทางตรงนี้ทำแมวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเอาหน้าทางตรงนี้ทำเพื่อความสวยงามนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเดินกลับไปที่บ้านแป๊บหนึ่งแล้วกันฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดิดนิ้วฮะ เดี๋ยวมาเก็บของที่ไม่จำเป็นแป๊บหนึ่งแล้วกันฮะพวกกระดาษพวกนี้นะฮะเราฝากเอาไว้ก่อน Anvil ก็โอเคฝากเอาไว้ในนี้ก่อนอ่าฮะอะไรที่มันจำเป็นเกี่ยวกับการลงเหมืองเอาไปเยอะๆเลยนะฮะอ่ะอาหารแน่นอนเป็นสิ่งที่จำเป็นใช่ไหมเอาดาบไปด้วยดีไหมฮะเอาดาบไปด้วยดีไหม น่าสนใจฮะโอเคไหนๆก็แล้วฮะเอาดาบไปด้วยเลยแล้วกันฮะเพราะว่าตอนนี้เรามีเพชรเหลืออยู่2เม็ดนะฮะดังนั้นก็เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์เลยดีปะ เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์เลยดีกว่าเพราะว่ามันมีแบบแค่2เม็ดอะไรอย่างเงี้ยเผื่อแบบเจอ monster อะไรอย่างเงี้ยจะได้ไม่ต้องตื่นเต้นกับชีวิตมากนะฮะแล้วดาบเหล็กอันนี้ฮะเราก็เก็บไว้ก่อนอ่ะฮะเราลงเหมืองเราต้องการไฟที่เยอะด้วยเช่นกันฮะเอาไฟมาเลยฮะเราต้องการไฟที่เยอะมากๆนะฮะดังนั้นฮะเราก็จะทำไฟแบบนี้แล้วก็ทำไฟแบบนี้โอเคฮะ3ชุดพอไหมอ่ะ3ชุดพอปะ3ชุดน่าจะพอแหละฮะเอา crafting table ไปด้วยฮะเพราะว่าแบบเวลาเราขุดแร่ด้วย fortune เนี่ยฮะตัว item เราเนี่ยฮะมันจะขยายใหญ่แล้วมันก็งงปะเนี่ยคือ item มันจะแบบมันจะกินพื้นที่ในตัวเราอย่างงี้ไง item ขยายใหญ่โอ้โหศัพท์ภาษาไทยผมนี่สุดยอดมากโอเคเอา crafting table แล้วเราก็ไปลงเหมืองกันเลยนี่ฮะเหมืองอันเก่าของเราเลยฮะเป็นเหมืองที่ว่าแบบโอ้ให้แร่กับเราเยอะมากๆนะฮะแต่ว่าทางขึ้นลงมันอาจจะดูยังไม่สวยงามสักเท่าไหร่ฮะก็ชั่วคราวกันไปก่อนแล้วกันฮะ เนี่ยดูดิ <laughs> ทางขึ้นลงคือแบบโอ้ยไม่รู้จะตกแต่งยังไงเลยขี้เกียจนะฮะตอนนี้ฮะขอแร่ดีๆก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งฮะลงไปข้างล่างแล้วก็ ใช่มีคนคอมเมนต์อยู่นะว่าแบบเวลาลงเหมืองเนี่ยฮะอยากให้ปิด shader ใช่ไหมก็ปิด shader ก็ได้นะมันอาจจะมืดเกินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมองไม่เห็นก็ได้ฮะก็ได้ฮะแต่ถ้าเปิด shader มันก็แบบมันก็ให้ความสวยงามอะนะฮะชอบให้เปิดหรือปิด shader ในถ้ำก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันเนี่ยดูดิเห็นป่ะเวลาเปิด shader เนี่ยมีความสวยงามนะฮะลองปิด shader นะจึ๊บ อ๋อ คือมันก็โอเคแหละฮะทำให้มองง่ายดีอะดังนั้นเราก็ลงเหมืองแบบปิด shader กันไปก่อนละกันนะแต่ถ้าเปิด shader มันก็แบบเอ๊ สวยงาม I love you นี่ฮะยังจำตรงนี้กันได้อยู่ใช่ไหมน่าแหละฮะเราก็จะลงไปกันตรงนี้นะฮะเดี๋ยวขอลองที่ขุด fortune สักนิดนึงแล้วกันที่ขุด fortune นะฮะฐานปกติเราขุดใช่ไหมเราก็จะได้1อันไหนดูซิเราได้กี่อันได้มา2อันน่าแหละฮะมีโอกาสได้สูงสุดถึง4เท่าเลยนะดังนั้นก็ <laughs> มาดูกันซิว่าเราจะโชคดีหรือเปล่าอ๋อใช่ฮะพวกแร่เหล็กเนี่ยฮะเราก็จะเก็บไปด้วยฮะเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยเรายังไม่ได้ทำฟาร์มเหล็กนะดังนั้นมันก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญเห็นป่ะได้มาตั้ง4เท่าเลิศดังนั้นครับตอนที่เราขุด diamond นะฮะช่วยสวดมนต์ภาวนาให้เราได้4เท่าด้วยแล้วกันฮะขอบคุณฮะไปลงไปข้างล่างกันดีกว่าติ๊กตอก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 คือสถานที่แห่งนี้เนี่ยฮะมันเป็นการหลงทางที่ค่อนข้างเลวร้ายมากเลยนะฮะสวัสดีครับเรามาจากตรงไหนครับเนี่ย oh no เราต้องไปทางที่มันสว่างอ่ะ ตรงไหนนะตรงไหนตรงไหนตรงไหนตรงนี้ป่ะตรง เอ๊ะมันเหมือนมันจะจำได้แต่มันก็เอ๊ะ เดินมาจากไหนเนี่ยฮะเดินไปเดินมาปุ๊บกลับมาที่เดิมโอเคครับสวยงามมากเราอาจจะต้องลงไปข้างล่างตรงนี้หรือเปล่าลองดูลองดูลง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 ก็มันลืมจริงๆอ่ะใครจะไปจำได้อ่ะใช่ป่ะมันลืมจริงๆโอเคฮะไม่ใช่ทางนี้จริงๆด้วยแง่เหล็กเราอยู่ไหนไม่ใช่สิเพชรเราอยู่ไหนอ่ะไม่รู้แหละฮะเราก็เดินเดินไปมั่วๆไปก่อนแล้วกันฮะเผื่อเราจะกลับมา เฮ้ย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 ซอมบี้อยู่ข้างบนสวัสดีสวัสดีสวัสดีอันน่ะอันนั่นแน่ อันนั้นแน่ขอเพชรหน่อยสิขอร้องเพชรนายอยู่ไหนอ่ะเราขี้เกียจตามหานายมากเลยสิ่งที่น่ารำคาญอีกหนึ่งอย่างนะฮะนั่นก็คือไม้ในเหมืองอันนี้เนี่ยฮะมันค่อนข้างเกะกะลูกตามากเลยดังนั้นฮะเราขออนุญาตทำขวานชั่วคราวแป๊บหนึ่งนะฮะแน่ๆไอ้เจ้าไม้ตรงนี้เนี่ยฮะทุบออกไปเลยฮะเกะกะลูกตามากมันทำให้เราหลงทางบ่อยอย่างนี้ไงฮะโอเคฮะตอนนี้ฮะเราเจอทางลงเรียบร้อยฮะทางมันคุ้นๆหรือเปล่าใช่มันคือทางตรงนี้นะฮะสามเมื่อไหร่ฮะผิดด้านขอโทษมันคล้ายๆกันไปหมดนั่นแหละฮะนี่นี่ตรงนี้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  คุณ ใช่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 เฮ้ยโอเคฮะนี่ไงฮะเราลงไปตรงนี้ฮะถ้ายังจำกันได้จึ๊บโอเคค่อยๆลงฮะค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลงมันต้องมีเพชรแถวๆนี้ผมจำได้ฮะเพราะว่าเรา save พิกัดเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะอย่าไปโดนโอ้ยระวังหนามจิ้มนะฮะนั่นแหละฮะพูดไม่ขาดคำเลยผมจำตำแหน่งเพชรได้อยู่เนี่ยฮะเดี๋ยวเราเดินมาตรงนี้ใช่ไหมใช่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 มาตรงนี้มาตรงนี้นิดนึงโอ้โอเคครับผมว่าเราเจอเพื่อนแล้วฮะสวัสดีฮะโย่ สวัสดีครับโอเคฮะโอ้โอ no <laughs> โอเคครับเพื่อนเรา เพื่อนมาแล้วโอเคตรงนี้มี redstone ฮะเราขุดไปเลยแล้วกันฮะเพราะว่าแบบนะเรามีที่ขุด fortune ใช่ไหมดังนั้นฮะพวก redstone เนี่ยฮะมันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นสวัสดีฮะเรารำคาญนายจังเลยโอเค redstone ฮะขุดไปเลยฮะเพราะว่าแบบเนาะเผื่อแบบอนาคตทำวงจรอะไรอย่างงี้เก็บเอาไว้ก่อน มันต้องมีประโยชน์บ้างแหละนะนี่ฮะเพชรของเราอยู่โอ้ยเพชรของเราอยู่ตรงข้างหน้าตรงนั้นฮะจึ๊บหายไปไหนแล้วล่ะ เพชรมันต้องอยู่แถวๆนี้สิโอ้ no ไอตูดหมึกนี่ไง เพชรมันอยู่ตรงไหนมันคุ้นๆว่ามันอยู่ตรงนั้นฮะเปิด shader ฮะเปิด shader โอเคเป็น shader ที่ว่าแบบเหมาะกับการลงเหมืองสุดๆเลยฮะเพราะว่าอะไรฮะแร่มันเรืองแสงอะไรอย่างงี้ไงโอเคตูดหมึกแป๊บหนึ่งนะฮะผมขอเคลียร์กับไอ้เจ้าหน้าบูดนี่แป๊บหนึ่งเอ้ยมันน่ารำคาญจริงๆนะเนี่ยไอ้เจ้าตัวแบบ skeleton อะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้ยขยันยิงจังเลยโอเคฮะเพชรของเราอยู่ตรงนี้ โอเคฮะก็อยู่ใกล้ๆทองตรงนี้ด้วยฮะขุดทองนิดนึงเราเป็นคนชอบขุดทอง <laughs> โอเคครับได้ทองมาเรียบร้อยใช่ไหม redstone อีกสักนิดหนึ่ง redstone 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 และเขาโต What the hell ตกใจหรือว่า creeper โอ้ตกใจทำไมมัน นี่โอเคฮะอันนี้จริงๆบางคนอาจจะบอกว่าแบบทำไมไม่รักษาใช่ไหมฮะขี้เกียจนะฮะเดี๋ยวอนาคตเราก็เจอเข้าอีกเยอะฮะไหนดูซิกี่เม็ดฮะเม็ดเดียว แวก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 มีเม็ดเดียวเองเหรอทำไมเขาใจร้ายกับเราจังเลยอะทำไมเขาใจละโอ้ ชีวิตช่างน่าเศร้าไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเดินทางกันต่อฮะเพราะว่าตอนนั้นจำได้ใช่ไหมฮะเราเจอเพชรอีกเยอะมากมายเลยโอ้แถวนี้มันดูน่ากลัวจังเลยใช่ตรงนี้คุณใช่ไหมฮะมันมี deep dark ใช่ไหมฮะแต่ว่าเอาจริงฮะแถวเนี้ยฮะมันยังไม่ใช่จุดที่เราต้องการฮะผมว่าเพชรมันต้องอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งอะนะคือผมก็ screenshot เอาไว้แหละฮะเดี๋ยวค่อยมาแบบไล่ว่ากันอีกทีนึงฮะมันจะเอ๋สวัสดีฮะเรียกว่าแบบลองหาเพชรแถวนี้ดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยเผื่อมันจะมีนะฮะติ๊กตอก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 แหวะเนี่ยตรงไหนที่เราเคยไปแล้วเนี่ยฮะทุบไม้ตรงนี้ไปเลยฮะจะได้ไม่งงว่าแบบเอ้ยเราเคยมาตรงนี้แล้วหรือยังทำเป็นสัญลักษณ์ไปเลยอย่างนี้ไงโอเค อ่ะอย่างตรงนี้เห็นป่ะฮะมันไม่มีอะไรใช่ไหมถ้าอนาคตถ้าเรารู้ว่ามันไม่มีอะไรเราก็อุดไว้อย่างนี้เลยแบะไม่ใช่สิอุดไว้แบบนี้เลยแบะว่าแบบไม่ต้องไปตันอันน่าสวัสดีฮะโอเคฮะเราเจอเพื่อนเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์แป๊บหนึ่งนะฮะนายอยู่ไหนแล้วล่ะ เอ๊ะ เราเกลียดความนินจาของนายมากเลยไม่ต้อง no no เราเกลียดนายเราเกลียดนายเราเกลียดนายวาย ฟันพลาดนิดนึงอู้โอเคเพชรจ๋ามาดูกันสิฮะว่าเราจะได้กี่เม็ดนะฮะเราขุดวึบฟึบได้มากี่เม็ดได้มากี่เม็ดได้มาอู้ได้มา4เม็ดตบมือ <laughs> ช่างน่าภาคภูมิใจเหลือเกินโอเคฮะแล้วเราก็ได้มาอีกจุ๊บได้มา5 6 7 8ได้มาอีก3เม็ดโอเค เฮ้ยโหเพชรเยอะ โอเคครับผมว่าผมรวยกับชีวิตแล้วล่ะ <laughs> ตรงนี้โอเค เฮ้ยเพชรมันเยอะจังโอ้โอ้ โอ้ เพชรเยอะมากปาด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 ชีวิตนี้ไม่เคยเจอก้อนเพชรมันทำไมมันเยอะจังเลยอ่ะมันเยอะมันดีแล้วล่ะแต่ว่า ได้มา37อันโอเคลองขุดรอบๆตรงนี้ดูซิว่าแบบแถวนี้มันมีเพชรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า เกลียดเสียงตัวเองจริงเลยโอเคครับเรามาอัปเกรดชุดกันดีกว่าเย่นะฮะแล้วก็ชุดอันนี้นิดนึงใส่หมวกกันอีกสักนิดนึง โอเคมีความสวยงามปาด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 เย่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 ชุด diamond เป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมพอเพชรแล้วไงต่อฮะเดี๋ยวอนาคตก็ netherite เดี๋ยวค่อยว่ากันทำอุปกรณ์ให้มันครบก่อนตอนนี้เรามีอะไรบ้างนะเรามีที่ขุดแล้วใช่ไหมเรานี่ยังเหลือเพชรอยู่เลยอะฮะน่าสนใจทำอะไรอีกดีทำขวานอะไรอย่างงี้ป่ะน่าสนใจใช่ฮะทำขวานเลยฮะ ขวานนี่โยน <laughs> มันเป็นขวานหินไงฮะไม่เอาไม่สนใจแล้วโอ้โหนี่ฮะเรามีเพชรดังนั้นครับแต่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 เอาเย่มีอะไรอีกฮะที่ขุด shovel แต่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  เอา แป๊บหนึ่งนะฮะขอทำไอ้นี่แป๊บหนึ่งแต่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 โอ้ชีวิตดีดีบอกเลยใครจะไปคิดอะว่าแบบโหเพชรมันเยอะมากเลยนะลองไปย้อนวิดีโอกลับดูดิฮะมันมีกี่ก้อนคือแบบทำไมมันเยอะได้ขนาดนี้อะใช่ปะโอ้ยมหัศจรรย์เรียกว่าแบบพอมี fortune ปุ๊บเห็นป่ะฮะทุกสิ่งทุกอย่างดีมากจงจำเอาไว้ฮะถ้าเราเจอเพชรใช่ไหมฮะเก็บเอาไว้ก่อนจดพิกัดเอาไว้ก่อนรอเรามีที่ขุด fortune และหลังจากนั้นนะครับเราก็จะเป็นแบบ แบบนี้แหละฮะชีวิตดีๆโอเคฮะตอนนี้ฮะพอเรามีแร่ค่อนข้างเยอะถูกต้องป่ะฮะเราก็อัดบล็อกให้เขาซะหน่อยละกันเนี่ยฮะเรามี lapis ก็อัดบล็อกซะโอเค มันจะได้แบบเป็นการประหยัดพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยโอเคฮะไปกันต่อเย่ oh no oh no oh oh no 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 ทำไมไฟมันโอ้ยตายตายตายไฟไหม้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 โอ้สวัสดีฮะอู้สวัสดีเจอ spawn monster ด้วยแหละ โอเคแป๊บหนึ่งนี่แหละโอเคฮะเราแปะไฟตึกตึกตึกตอนแรกก็ว่าทำไม monster มันเยอะจังเลยโอเคฮะมีอะไรน่าสนใจบ้างอู้ silk touch ละมุนสัมผัสโอเคครับ silk touch silk touch นะไม่ใช่ silk touch โอเคครับเรากำลังอยากได้พอดีพอดีเลยฮะนับว่าเป็นอะไรที่แบบลำเนิบประสีมันดีสองแสงมันดีเด้งดึงมันดึงดึงดอดนะฮะเอ๊ะทำไมมันมี แป๊บหนึ่งนะฮะ เอ๊ะเอ๊ะไหนนี่ สวัสดีครับ <laughs> มันมีถ้ำ แยก อีกเหรอไงเนี่ยอ๋อโอเคสวัสดีฮะผมว่านะฮะถ้าเราลงไปเรื่อยๆนี้เราจะเจออะไรน่าตื่นเต้นหรือเปล่าเราจะเจอ deep dark หรือเปล่าเนาะโอ้ยตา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 ยเอาสวัสดีตัวเล็กเดี๋ยวเดี๋ยวนะเราเกลียดนาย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 ไอเราเกลียดนาย I love you นะฮะยิ่งเกลียดยิ่งเจอฮะดังนั้น I love you ใช้ได้เสมอฮะ <laughs> ใช้ได้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคตอนนี้เราก็ มีมันคือมันเหมือนมันจะมีทางไปต่อแต่มันก็ไปต่อไม่ได้เพื่อและตอนนี้ฮะเราก็มีเพชรทั้งหมด16ก้อนนะฮะคือเพชรที่เหลือจากการคราฟของนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือเราก็ไป ขุดเพิ่มเติมสักนิดนึงนะฮะเราขอเก็บของตรงนี้นิดนึงโอเค เก็บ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  เย่เย่เย่ที่ขุด silk touch เรา ทำเลยแล้วกันนะเพราะว่าไหนๆมันคือชีวิตนี้เราต้องมีที่ขุด silk touch อะฮะดังนั้นฮะเราทำ แป๊บหนึ่งนะฮะโอเคฮะอันนี้ขยะเก็บแป๊บหนึ่งนะฮะเก็บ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 นะฮะเก็บทุกสิ่งทุกอย่างที่มันไม่ใช้งานฮะโอ้ยของในตัวแบบรกมากนะฮะไอ้นี่ด้วยเหมือนกันฮะแร่เหล็ก ฝากปิ้งแร่เหล็กแป๊บหนึ่งฮะเดี๋ยวเหล็กเราต้องใช้อีกไงเอาเหล็กออกมาเหล็ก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 ปิ้ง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 เย่เอาไปเผานะฮะไม่ใช่ปิ้ง <laughs> ปิ้งซะแบบเป็นหมูปิ้งเลยโอเคเราวางเอ็นวิวไว้ตรงนี้นะฮะแล้วก็ทำที่ขุดย้ายไม่มี stick ทำที่ขุดแบบนี้โอเคแล้วหลังจากนั้นฮะเราก็จะทำ silk touch แบบนี้ นั่นแหละฮะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเดี๋ยวอนาคตจะมี enchant เพิ่มเติมก็ค่อยว่ากันนะฮะแต่ว่าตอนนี้คือยังไม่มีโอเคแล้วว่าด้วยตัวนี้เนี่ยฮะเรามีเหล็กค่อนข้างเยอะแล้วเรามาตกแต่งพื้นที่ตรงนี้เพิ่มเติมกันอีกสักหน่อยดีกว่านะฮะแน่นอนฮะเราจะทำโคมไฟ lantern นั่นแหละฮะเหมือนเดิมแวบแบบนี้ใช่ฮะมันเป็นอะไรที่สวยงามเย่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 เนี่ยแล้วไอ้เจ้าไม้ oak plank อันนี้เนี่ยฮะได้มาจากไหนก็ได้มาจากเหมืองข้างล่างนั่นแหละฮะอู้ชีวิตดีดีเดี๋ยวเวลาสนุกแล้วสิมาตกแต่งกันต่อเลยแล้วกันฮะเราวางตรงนี้เพิ่มอันนึงนะฮะแบบนี้เราจะไม่วางที่พื้นตรงนี้ฮะเราจะวางไว้แบบนี้โอเค เย่คือมันไม่ได้สว่างขนาดที่แบบป้องกัน monster เกิดเข้าใจไหมแต่ว่าเราแบบแบบตกแต่งเพื่อความสวยงามนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะเราเอาโคมไฟตรงไหนดีฮะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เย่ เย่ตกแต่งเพื่อความสวยงามนะฮะและอนาคตจะแปะไฟเยอะๆก็ค่อยว่ากันคือตอนนี้ฮะงบประมาณเหล็กเราก็มีระดับหนึ่งถูกต้องไหมฮะเดี๋ยวถ้าอนาคตเรามีฟาร์มเหล็กแล้วอยากจะทำอะไรก็ทำไปเลยแต่ว่าตอนนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันฮะวางแบบนี้ใช่ไหมอ่ะแล้วก็สลับซ้ายขวานิดนึงจึ๊บจึ๊บโอ้เย่ I feel good แต่แต่ อ่ะสลับซ้ายขวาแบบนี้ไปเรื่อยๆฮะจนกว่าโคมไฟเราจะหมดฮะมาดูกันซิว่าเราจะทำทางได้ถึงไหนโอเคฮะแบบนี้อ่ะเอาไฟตรงนี้ออกนิดนึงโอเคฮะตอนนี้ไฟของเรากำลังจะหมดแล้วฮะ ฮะตรงนี้สลับนิดนึงตรงนี้เอาออกซะเย่โอเคโคมไฟเราจะหมดแล้วฮะเหลืออีกนิดนึงนะฮะก็แบบแปะๆไว้ไงอ่ะพอแปะแบบนี้เรียบร้อยใช่ไหมแล้วเดี๋ยวเราลองเดินย้อนกลับไปฮะเราก็จะเห็นว่าแบบอู้มีความสวยงามมากขึ้นนิดนึงนะฮะส่วนไอ้เจ้าทางเดินสถาปัตยกรรมตัวนี้ของผมก็ <laughs> ปล่อยเอาไว้ก่อนแล้วกันขี้เกียจนะฮะเดี๋ยวค่อยหาทางแก้แบบทำสะพานไม้ดีๆหรืออะไรก็ค่อยว่ากันอีกทีตอนนี้เป็นทางเดินดินกากๆแบบนี้ไปก่อนแล้วกันฮะเราเป็นคนเดินติดดินอะไรอย่างงี้ไง เป็นข้ออ้างที่ดี <laughs> ได้ไหมอ่ะได้เหอะขอร้องเราเป็นคนเดินดินนะฮะนี่ไงฮะก็เป็นทางเดินดินจริงๆฮะ dirt path ไงโอ้ ใช่ฮะแถจนสีข้างจะถลอก <laughs> อยู่แล้วนี่ไงเห็นป่ะฮะคราวนี้พอเราเดินเดินปุ๊บมันก็จะแบบอู้มีชีวิตชีวาก็เนี่ยฮะมีโคมไฟอะไรอย่างงี้อ่ะก็ค่อยว่ากันเนี่ยแล้วข้างทางตรงเนี้ยสามารถทำอะไรได้บ้างเนี่ยข้างทางตรงนี้อยากจะทำเป็นบ้านเห็ดอะไรอย่างงี้ก็ได้อ่ะใช่ป่ะฮะบ้านเห็ดที่ว่าแบบ บ้านที่ผมชอบทำอ่ะบ้านเห็ดแดงอ่ะก็มันเป็นกระท่อมเล็กๆที่ว่าแบบมืดที่ไหนก็นอนที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยฮะและในคลิปนี้ฮะเราก็มีชุดเกราะ diamond เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะอุปกรณ์ diamond ด้วยเช่นกันฮะโอ้ยชีวิตดีๆฮะบอกเลยฮะซึ่งเดี๋ยวในคลิปถัดไปฮะเราจะไปบุกตะลุย Nether กันนะฮะแต่ยังไงก็ตามฮะคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับไปคลิปเพียงนี้ก่อนเลยละกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด sub กันให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าฮะบายขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนอินเทอร์เน็ตให้กับเหล่าเกมเมอร์ด้วยอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง 3 ท่อตรง แยกการใช้งานอย่างชัดเจน เหมาะสำหรับการใช้งานภายในบ้านที่มีการใช้งานหลายคน ซึ่งคนที่จะเล่นเกมก็เล่นไป ใครจะ stream เกมก็ stream ไป ใครจะโหลดอะไรก็ไม่มีปัญหาไม่ดึงอินเทอร์เน็ตซึ่งกันและกัน รายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คำอธิบายใต้คลิปหรือทาง truesuperfibergamerpropack.com เวลาลงถ้ำเนี่ยฮะอยากให้เปิด shader หรือเปล่าฮะคอมเมนต์ตรงบริเวณข้างล่างกันได้เลยถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย